ทุกอย่างชั่วคราว อย่างถ้าเรารู้ว่าความสุขเป็นของชั่วคราวเนี่ยเราจะหิวความสุขมากไหม ไม่เห็นมีสาระเลยใช่ไหม ทุกวันนี้ดิ้นกันแทบตายเพื่ออะไรเพื่อจะเอาความสุขนึกออกไหม ทุกวันนี้ที่ต้องทำมาหากินนะอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยากมีเงิน อยากมีชื่อเสียงอยากมีเพื่อนเยอะๆอะไร นะอยากมีอำนาจนะ ลึกลงไปก็คืออยากมีความสุข คิดว่าได้สิ่งเหล่านั้นจะมีความสุขนะ แต่ถ้ามีปัญญารู้ว่าความสุขเป็นของชั่วคราวเนี่ยการที่จะดิ้นรนเพื่อหาความสุขเนี่ยเป็นความเหน็ดเหนื่อยเปล่า เป็นความเหน็ดเหนื่อยเปล่านะ แจ้งกันเป็นผู้ใหญ่ยิ่งใหญ่นะ พออายุ60หัวลงมานะ เป็นตาแก่ จากท่านนะเป็นตาแก่คนหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย เนี่ยสิ่งที่แย่งกันมานะ เหมือนแย่งกันฝันแย่งความฝันกัน เนี่ยเมื่อ30 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีคนที่ตื่นออกจากความฝันอีกพวกหนึ่ง แต่ละปีพวกข้าราชการพวกผู้ใหญ่อะไรเกษียณ หลุดออกมาในโลกของความเป็นจริงแล้ว โลกของความเป็นจริงก็คือว่างเปล่า เคยมีตำแหน่งไม่มี เคยมีคนนับถือถ้ามีความดีอยู่เขาก็ยังนับถือ ถ้าเป็นไอ้ขี้โกงมาก่อนเขาก็มองอย่างหัวเราะเยาะเหยียดหยามเอา มนุษย์นะ เที่ยวแสวงหาความสุขดิ้นรนหาความสุขนะ ไม่รู้เลยว่าของพวกนี้มันหลอกลวง เราหัดเจริญสติเจริญปัญญาเรารู้ว่ากระทั่งความสุขนะก็เป็นของชั่วคราว เราจะไม่ดิ้นแล้วนะ ใจมันจะไม่ดิ้นมากมันจะไม่ทุกข์หรอก แต่เราก็อยู่พออยู่พอกินของเราพอใจแค่นั้นนะ พอใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ทำประโยชน์ได้อะไรเนี่ย พอใจที่จะมายกระดับจิตใจตัวเองให้สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราตลอดไป อยู่กับเราข้ามภพข้ามชาติ เงินทองชื่อเสียงเกียรติยศลูกเมียไม่อยู่กับเราหรอก เพื่อนฝูงก็ไม่อยู่กับเรา อย่างเวลาชุมนุมศิษย์เก่าเนี่ย ถ้าเป็นเด็กจบใหม่ๆชุมนุมศิษย์เก่าก็จะถามว่าใครแต่งงานแล้ว ใครมีลูกแล้วใช่ไหม ถ้าวัยขนาดหลวงพ่อเนี่ยเพื่อนๆมาเจอกันถามว่าใครมันตายไปบ้างแล้ว มีแต่ว่ามันจะต้องหายไปหายไปหายไปใช่ไหมสุดท้ายหายหมด เนี่ยสิ่งที่คนในโลกแย่งกันนะมันว่างเปล่า เพราะมันไม่ได้จริงจังอะไร นี่ถ้าเรามาเจริญสติเจริญปัญญานะเราเห็นเลยความสุขเป็นของชั่วคราว เราจะดิ้นอะไรนักหนา เราจะไม่ได้ดิ้นเอาความสุขแล้วนะเราจะดิ้นเพื่อยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นไปนี่เป็นงานที่เหนือกว่ากันเยอะเลย คนที่มีสัมมาทิฏฐินะถึงจะคิดอย่างนี้ พวกที่ฝังหัวในมิจฉาทิฏฐินะคิดแต่ว่าจะต้องเอานั่นจะต้องเอานี้ ไม่ได้คิดว่าทำไงชีวิตเราต้องการอะไรแน่ ชีวิตเราต้องการความสุขใช่ไหมชีวิตเราต้องการพ้นจากความทุกข์ใช่ไหม นะของอื่นๆนะเป็นของหลอกๆคิดว่ามีสิ่งเหล่านั้นแล้วจะมีความสุขคิดว่ามีสิ่งเหล่านั้นแล้วจะพ้นจากความทุกข์ แล้วก็ไปดิ้นเอา แล้วสุดท้ายมันก็หายไปหมด มันก็ทุกข์อย่างเก่าช่วยอะไรไม่ได้ ความสุขก็เหมือนฝันตื่นขึ้นมาก็อันตรธานหายไปหมดนะ เพราะฉะนั้นท่านสอนนะชีวิตนะ เหมือนความฝัน เหมือนหยาดน้ำเหมือนหยดน้ำค้างอะไรเงี้ยนะ เหมือนพยับหมอกนะไอหมอกไอเมฆอะไรเงี้ยอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็หาย งั้นงานหลักของเรานะยกระดับใจของเรานะ ยกระดับใจของเราก็ตั้งอกตั้งใจอย่าหลงโลกนะ มีความดำริชอบอย่าหลงกับโลกนัก